สมุนไพรน่ารู้ ตรีผลา เสริมภูมิคุ้มกัน ต้านไวรัส แก้โรคในฤดูร้อน ตรีผลาเป็นตำรับยาที่ใช้ในทางอายุรเวทของอินเดีย และการแพทย์แผนไทยมานานนับพันปีครับ ความหมายของตรีผลาแปลว่า ผลไม้สามอย่าง มาจากคำว่าตรี ซึ่งแปลว่าสาม และคำว่าผลา แปลว่าผลไม้ ประกอบด้วย มะขามป้อม สมอไทย สมอพิเภก สรรพคุณใช้เป็นยาอายุวัฒนะ ยาปรับสมดุลธาตุทั้งสี่ในร่างกาย และล้างพิษ โดยเฉพาะระบบทางเดินอาหาร ระบบเลือด และน้ำเหลือง มีฤทธิ์ระบายอ่อนๆ กระตุ้นระบบภูมิคุ้มกัน มีความปลอดภัยสูง สามารถใช้ได้กับคนทุกเพศทุกวัยครับ ทางการแพทย์แผนไทยใช้ตรีผลาเป็นยาลดธาตุไฟในร่างกายครับ ไม่ให้ร่างกายร้อนจนเกินไป เช่น ในผู้ที่เป็นไข้ มีการอักเสบ เช่นโรคกระเพาะ โรคริดสีดวงทวาร โรคที่เกิดจากความผิดปกติของตับ โรคความดันโลหิตสูง หรือในผู้ที่มีความเครียด พักผ่อนน้อยเป็นต้น โดยเฉพาะในช่วงฤดูร้อน ควรรับประทานตรีผลาเป็นประจำครับ จะช่วยป้องกันธาตุไฟกำเริบได้ ทางการแพทย์แผนไทยจึงได้กำหนดให้ตรีผลาเป็นยาปรับธาตุประจำฤดูร้อน สูตรน้ำตรีผลามหาพิกัด ส่วนผสม มะขามป้อม สองร้อยห้าสิบ กรัม สมอพิเภก หนึ่งร้อยสิบ กรัม สมอไทย หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม น้ำเปล่า หก ลิตร วิธีทำ หนึ่ง นำสมุนไพรทั้งสามชนิด ล้างให้สะอาด หากเป็นสมุนไพรแห้งควรแช่น้ำก่อนต้มประมาณ สาม ชั่วโมงนะครับ สอง ต้มในน้ำเดือดนาน สามสิบ นาที แล้วกรองเอาแต่น้ำ สาม ปรุงรสชาติด้วยเกลือ หญ้าหวาน หรือน้ำผึ้งเล็กน้อย ผู้ป่วยเบาหวานไม่ควรใส่น้ำตาลนะครับ ยังไงเอาสูตรน้ำตรีผลามหาพิกัดนี้ไปลองใช้กันดูนะครับ